ปู่ให้3ตัว นี่หลวงปู่จับเองไงนะครับจับปลาให้ผม3ตัว ที่หลวงปู่ให้นะครับก็คือหลวงปู่เอาปลามาให้3ตัว
ปลาให้สามตัว
ครับเอาปลามาให้3 ตัว
ปลานี่ก็ตีเป็น
ไม่รู้ผมก็ยังไม่ได้ตีว่านั่นก็คือ เหมือนกับว่า ปลาเนี่ยมันอยู่ในครุแล้วนะครับมันจะเป็นครุแต่ทีนี้ หลวง
ความฝันอาจารย์ที่หลวงปู่ให้บ้างแล้วมีไหมครับ
ก็มีนะครับแต่ว่ามันไม่มั่นใจเพราะมันตีพลาดมาหลายงวด
อ๋อ
<laughs> แล้วก็งวดที่แล้วก็พลาดห่างด้วย
ครับงวดนี้ฝันยังไงบ้างอาจารย์เพื่อให้
นะ
FC ตีเอาด้วย
คือสิ่งที่หลวงปู่ให้นะครับก็คือหลวงปู่เอาปลามาให้3ตัว
ปลาให้สามตัว
ครับเอาปลามาให้3 ตัว
ปลานี่ก็ตีเป็น
ไม่รู้ผมก็ยังไม่ได้ตีว่านั่นก็คือ เหมือนกับว่า ปลาเนี่ยมันอยู่ในครุแล้วนะครับมันจะเป็นครุ แต่ทีนี้ หลวงปู่ให้3ตัว นี่หลวงปู่จับเองไงนะครับจับปลาให้ผม3ตัว จับ ทีนี้ ไอ้3ตัวเนี่ย หลวงปู่ไม่ได้ให้ไปปล่อย แต่ให้เอาไปทำกิน
อ๋อ
ให้ไปฆ่า
ไปฆ่า
ทำกิน เอาไปทำกินเอาไปทำแกงนะครับ
ครับ
แล้ว <laughs> ผมก็ไม่กล้าฆ่า <laughs> แต่ว่าหลวงปู่เอาปลามาให้3ตัว นะ แต่ ผมก็ยังไม่กล้าตีแต่ถ้าตีก็ น่าจะประมาณ83นะครับแต่ถ้าฆ่าเนี่ยมันตายนั้นจะเป็น830อะไรทำนองนี้นะครับ
จะเป็นศูนย์ เดี๋ยวให้อาจารย์เขียนเป็นแนวทางเล่นๆไปถ้าถูกก็อย่าว่าผิดก็อย่าว่ากันนะเป็น
ก็
ตีปริศนา
อันนี้อันหนึ่งเนาะ
ครับผม
ในเป็นแนวทางแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดฝา
เป็นแนวทาง
กระทิงแดงให้ดูนะครับเพราะว่า ผมเปิดไว้นิดหน่อย
ครับ
นะ ก็ลองลุ้นอ้าวทำไมเป็นอย่างนี้หลวงปู่ไม่ให้เขียนบ่
โอ้โหหลุดเลย
ทำไมมันหลุดได้อะเนาะ
หลุดได้ไง
หัวอยู่นี่
โอ้โหไม่เคย
แปลกว่ะ
ไม่เคยเจอนั่นนี่
ไส้ออกมัน
ไส้ออกมันสงสัยออกเลขออกแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> ใส่ออก หลวงปู่ดีเป็นอย่างนี้แหละครับถ้าตีหวยต่อหน้าหลวงปู่แล้วหลวงปู่จะแกล้ง นะครับถ้าผม ประเมินนะครับ จากที่หลวงปู่ให้มาผมน่าจะตีได้ตัวนี้ครับ
โอ้ตีได้ประมาณนี้นะครับทุกคน
ครับประมาณนี้ครับ
ก็830
ทีนี้ครับประมาณนี้นะครับ
ครับ
ตาข้างเดินด้วย
เดี๋ยวเราไปลุ้นเลขฝาเครื่องดื่มเนาะ
ฝากทำเรื่องอีกรอบ
อ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นเลขฝาเครื่องดื่มนะครับเพราะว่าตรงนี้ผมขอหลวงปู่ไว้แล้วนะครับว่ายังไงก็ขอเด้อลูกเอาเด้อขนมกันยันนาสม ปรักสมสตางลูกเอาโกนเจ้ากำสอดอดกรอลูกเอาเอ้ยมันเมียนสไดตีหนึ่งเกิดความหวัง เธอจัง เธอ จังกาเธอแสรครับเตือนบานพรบานเมฆเตปันธาลูกโกนเจ้าบันเปรรบซ้ำไงมันก็แสดงก็จองบานโชคบานเรียบไอ้ลูกเอานี่มือหนึ่งนี่เด้อลูกเอาเด้อ
ทุกคนนะครับลุ้นฝานะครับ
มือหนึ่งกรอบนี่ มันจะได้อะไรเนาะครับ โอ้มันเดี๋ยวดูก่อน มองไม่เห็นดิอ้าว
สันไปดูนะ
<laughs> แว่นตาต้องหาแว่นนะครับผม
ข้างหนึ่งมัน3ตัวข้างหนึ่งมัน2ตัวครับ
เอาหมดเลย มีทั้งสองตัวสามตัว
3 ตัวนี่คือ116ครับ
116อ่ะ
116
โอ้
สองตัวละ
2ตัว
สองตัว24
24
อันนี้ในฝาเนาะ
ครับ
ในฝาเนาะ
116แล้วก่อน
สามตัวนี้116ครับ116ครับ อีกสองตัวสองตัวนี้24นะครับ ถ้า24ก็งวดที่แล้วนี่แล้วให้ไปเนี่ยไม่ออก
อ่ะ จานโชว์รอบแบบ
จะมางวดนี้หรือเปล่า
มางวดนี้บ่
มางวดนี้มั้ง
จานโชว์เลข
เนาะหลวงปู่ยังตามให้อยู่ด้วย
ยังตามให้อยู่ด้วยครับ
นี่นะครับ แต่วันอันนี้เอาเป็น
แนวทางไปก่อน
แนวทางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยววันที่11นะครับวันที่11ที่จะถึงนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาบวงสรวงให้หลวงปู่นะครับ ก็ วันที่11น่าจะไม่พลาด ทีนี้ใครอยากจะมาก็ขอเชิญนะครับ
วันที่11อาจารย์จะมาบวงสรวงที่นี่
ที่นี่ครับ
เอาใบสีเอาผลไม้มาไหว้
เอาใบสีเอาผลไม้เตรียมของมาบวงสรวงที่นี่
เปิด
เพื่อเปิดทรัพย์นะครับเปิดทรัพย์ให้
ถวาย บูชาครู เบอร์บูชาครูเปิดทรัพย์ไหมอาจารย์
ครับ
อ๋อ
เปิดทรัพย์
ถ้าใครจะเป็นเจ้าภาพร่วม
บวงสรวงเปิดทรัพย์ใครจะเป็นเจ้าภาพร่วมก็ขอเชิญนะครับ
อาจารย์บอกเบอร์โทรอาจารย์เลยเพื่อใครจะเป็นเจ้าภาพร่วม็
ก โทรติดต่อมาที่เบอร์ของผมเลยก็ได้นะครับ
อาจารย์จดเบอร์โทรหนะครับ
เดี๋ยวนะครับ
นะครับ ใครจะเป็นเจ้าภาพร่วมช่วยอาจารย์นะครับในการบวงสรวงตรงนี้เปิด บูชาครูแล้วก็เปิดภูมิให้หลวงปู่ด้วยนะครับ
ครับเปิดภูมิให้หลวงปู่ด้วยครับซึ่งนานแล้วนะครับไม่ได้เข้ามาเปิด
เป็นครั้งแรกนานตั้งแต่
ครับ
กี่ปีแล้วอาจารย์ได้เข้ามาที่นี่
ตั้งแต่หลวงปู่ละสังขาร <laughs> ก็เข้ามานะครับแต่ว่าเพียงแค่ไม่ได้มาบวงสรวงครับก็ มาดู มากราบ ใน ร่องรอยที่หลวงปู่เคยอยู่เคยอาศัยนะครับหลวงปู่เคย ให้
ครับ เบอร์โทรตัวใหญ่เลยอาจารย์
ดิน นะครับ
เบอร์โทร
เบอร์โทรนะครับ
ทุกคน
0 9 8 1 5 3 3 4 6 8โอ้ ตัวนี้ต่อนะครับต่อมานี่4 6 8มันเขียนตัวใหญ่เลย
เลย
ไม่หมดนะครับ
เดี๋ยวเราลุ้นทุกคนนะครับ
ตัวนี้นะครับ
เบอร์โทรอาจารย์สมเพชรทุกคนแคปจอไว้นะครับ
นะครับ468นะครับลงท้าย นะครับ098 1533 468นะครับเป็นเบอร์โทรของผมเองนะครับ ใครจะร่วมก็โทรมาได้นะครับในเบอร์นี้นะครับ
ถวายผลไม้และหลวงปู่สวง
ผลไม้ผลหมากรากไม้นะครับ
ขึ้นว่าวเลยใครจะเป็นเจ้าภาพว่าวก็
ขึ้นว่าวด้วยครับใครจะเป็นเจ้าภาพว่าวใครจะเป็นเจ้าภาพ ผลไม้ใครจะเป็นเจ้าภาพบายสีนะครับสามารถโทรติดต่อมาได้นะครับ
ครับถ้า
ในวันที่11นะครับเพื่อเปิดทรัพย์นะครับเปิดให้
เปิดซับด้วยกันนะครับ
เปิดภูมิให้หลวงปู่ด้วย นะครับก็ จะสวดธรรมถวายหลวงปู่ด้วยวันนั้นนะครับก็คงจะสวดธรรม
วันที่ 11นะครับ
วันที่11ที่จะถึงนี้นะครับ
ครับก่อน11นะทุกคนนะครับเดือนนี้นะครับเดือน
เดือนตุลาครับเดือนตุลาครับเพื่อลุ้นวันที่16ตุลา
ตุลาคม 2567 รุ่นที่16 เพื่องานกฐินบุญกฐินเยอะต้องเอาเลขก่อนขอหลวงปู่ก่อนเพื่อทำบุญกฐิน
นะ ครับ
อาจารย์โชว์เลขอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับ
ใบต่อไป ขอโชว์เลขก่อนจบนะครับทุกคน
ข้างล่าง ข้างล่างถุง
อ๋อ
ใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
เอาลงไว้โอเคครับ
อันนี้นะครับ
สุดท้ายมีฝาก
ข้างบนนี้ก็คือหลวงปู่เอาปลามาให้นะครับ3ตัวและให้ผมฆ่า
เลขฝันเนาะ
นะฮะตัวนี้เลขฝันแต่ว่า
เลขฝัน
ตัวนี้คือเลขฝานี่นะครับฝาในฝานี้นะครับที่ขอว่าหลวงปู่เมื่อกี้นะครับ116นะครับ แล้วก็24นะครับมาเพราะมันมีเลขอยู่2ข้างนะฮะ
ครับ
อีกข้าง
เป็นแนวทางถ้าใครอยากได้เด็ดๆก็เดินทางมาได้นะครับ ใครจะเดินทางมาก็มาได้เลยที่กระท่อมสูง นะครับทุกคนกระท่อมสูงอยู่บ้านจบก
กระท่อมสูงอยู่บ้านจะบ้านละลม
บ้านละลม
บ้านละลมเขตบ้านละลม
บ้านจบกเนาะนี่เนาะบ้านอะไรนะ
เขตระหว่างบ้านละลมกับบ้านจบกนะฮะบ้านจบกจะอยู่ฝั่งนี้นะฮะบ้านละลมจะอยู่ฝั่งนี้นะฮะ
ครับ ใครอยากมาร่วมงานก็มาได้ด้วยวันที่11นะครับ
วันที่11
ตุลาคม
ตุลานะครับวันที่11นะครับวันที่11
11
ก็ยังมี11อยู่ตรงนั้น
โอ้ ส้มพ่อแล้วอาจารย์ว่าวัน11
<laughs>
11อยู่
แล้วก็ 16วันที่16
โอ้ โอ้โห มันไปหมดตัว16
ของวันที่
นะหลวงปู่จะให้มาวันนี้
ปริศนาแล้วก็
หรือจะให้วันนี้ให้รวยมั้งวันที่16นี่จะให้คนจะให้ FC รวยบ่
เราบวงสรวงวันที่11
เออครับ
แล้วก็เลขออกวัน
11 เลขออกวันที่ 16
16 โอ้โห ทำไมมันจะแม่นเนี่ยนะ
มันลงตัวอยู่นะครับ
ลงตัวเป๊ะเลยนะครับ
เนาะก็ ขอเชิญนะครับ FC ทุกคนนะครับที่อยู่ใกล้ๆอยากจะมาร่วมขอเชิญนะครับมาเปิดทรัพย์ด้วยกันนะครับ
เปิดทรัพย์ที่นี่นะครับทุกคน
เกิดทรัพย์ที่นี่ที่นี่เป็นที่อยู่ของหลวงปู่ที่แท้จริงนะครับถ้าใครๆก็มาเจอหลวงปู่อยู่ที่นี่
และเป็นที่หลวงปู่ให้หวยแม่นด้วยตรงนี้เนาะ
ครับตรงนี้เนี่ยถ้าหลวงปู่ให้นี่แม่นมาก
ครับ
นะครับหลวงปู่ก็ดำนาอยู่ตรงนี้แหละครับข้างหลังกระท่อมนี่แหละ
ครับ
นะฮะ ที่ดำนาก็หลวงปู่ก็ดำอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้รักษาคนด้วยนะครับแล้วก็ดินที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับดินที่อยู่ข้างล่างกระท่อมเนี่ย
เป็นดินศักดิ์สิทธิ์ด้วย
เป็นดินที่หลวงปู่เอามา เวลาหลวงปู่บอกหวยถูกเนี่ยคนตีหวยถูกหลวงปู่จะป่วย
ป่วย
และน้ำหนองเนี่ยนะครับ น้ำหนอง จะบวมไหล
ตามขา
นะครับ แต่ว่า พอเราจะไปเช็ดไปถูแกบอกให้เตะคอมเทอร์เวีย นะฮะ
แปลว่าอะไรครับ
ไม่
ไม่ต้องทำอะไร
ยาไปจะทำมันอย่างนี้นะครับ คอมเทอร์เวียนี่ นะครับแล้วก็หลวงปู่ก็จะนั่งป่วย แต่พอเอาดินนี้กินนะครับวันหลังมานี่ไอ้ที่แผลที่น้ำหนองไหลเนี่ยบวมเนี่ยหายนะครับไม่มีนะครับเป็นเนื้อธรรมดาธรรมดาแล้วก็อาการป่วยก็หาย
ครับ
นะครับ
เป็นที่ไปที่มา
นี่คือ
สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่มาให้แนวทาง FC นะครับ
ครับ ก็ขอให้ FC ทุกคนได้ร่ำรวยนะครับความปรารถนาของหลวงปู่ก็อยากให้ลูกหลาน มีเงินมีทองมีกินมีใช้แหละแต่มันติดที่ว่าหลวงปู่บอกไม่ได้เพราะว่าหลวงปู่ชี้ขึ้นข้างบนว่าเบื้องบนเขาจะลงโทษ
ครับ
นะครับหลวงปู่ก็จะทำนั่นทำนี่ให้ลูกหลาน เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทาง
เป็นแค่แนวทางนะทุกคนครับ
แล้ววันที่
11
11นี้
ของแท้
ของแท้นะครับวันที่11ยังไงก็ได้นะครับหลวงปู่ให้มาเนี่ยเห็นไหมครับเปิดฝา
ยังไงก็ได้ ครับ
นะครับวันที่11นะครับนี่คือวันที่ 11 แล้วเปิดฝามาเนี่ย
หลวงปู่จัดให้เลย
วันที่16เนี่ย
เลขจะออก
เลขจะออก 16
เลขจะออก
11เลขจะออก16เอา
ครับ
คิดยังไงทุกคนลองคิดดูกับ11เลขจะออก16เอา แม่งทะแม่งนะครับ สุดท้ายนี้ก็ลำลากันไปขอบคุณอาจารย์สมเพชรมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
เป็นแค่แนวทางนะครับทุกคน
ทุกคนเป็นแค่แนวทางเด้อทุกคนนะเป็นแค่แนวทางขอให้เฮงๆปังๆวันนี้วันที่11ก็จะมีการมาบวงสรวงเปิดภูมิเปิดโชคลาภขอเลขหลวงปู่สวงที่นี่นะครับเชิญชวน FC ทุกคนทุกท่านนะครับสายบุญของหลวงปู่สวงและก็สายบุญขุมทรัพย์พญานาค
ครับ ครับ
เพจขุมทรัพย์พญานาคก็มาติดตามมาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับบวงสรวงที่นี่นะครับบวงสรวงแบบ ไม่ได้นัดหมายกันมาก่อนนะครับรวมพลัง FC สายบุญอย่ามาร่วมบวงสรวงกันมาได้นะครับใครมาไม่ได้ก็ผลไม้มากไม้ก็
<laughs>
คนละโล2 โลมาด้วยก็ได้นะครับ FC นะครับ
อ๋อ
ผ่านทาง อาจารย์สมเพชรโดยตรงเลยก็ได้ครับหรือผ่านเอสก็ได้นะครับอ่ะแอดขออนุญาตลำลากันไปเด้อทุกคนครับขอให้เฮงปังๆรวยๆนะครับเลข พิมพ์คำว่ารอในวันที่11ด้วยนะครับเลขจะ ชัดเจนที่สุดคือวันที่11นะครับอาสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม